สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอรถเข้าใหม่ครับ Ducati แปดเก้าเก้า นะครับ Panigale แปดเก้าเก้า นะครับ คันนี้ให้ดูสภาพโดยรอบครับ ชุดสีก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ของแต่งก็มีให้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันก่อนนะครับ ของแต่งคร่าวๆก็จะมีท่อ Termi นะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วก็มีฝาครอบคลัตช์ของ Ducabike นะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาครอบคลัตช์ใส แล้วก็กันล้ม อาร์ เอ็น จี แล้วก็มี spool ยกล้อหลังนะครับ แล้วก็เป็นพวกสายเอิร์นนะครับ สายเอิร์นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นระบบสายเอิร์นนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นปั๊ม Brembo จากโรงงานครับ ไล่น็อตไทเทครับ ก็มีกาดหม้อน้ำครับ แล้วก็มีมือเบรก ปั๊มเบรก ปั๊มคลัตช์ด้านบนนะครับ เป็น Brembo นะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์โดมิโน แล้วก็มีการ์ดแฮนด์นะครับ เป็นลายคาร์บอน ลาย Kevlar ครับ แล้วก็มีการสะบัดจากโรงงานนะครับ กันรอยถัง เบาะหุ้มใหม่นะครับ สวยๆครับ ยางหน้าหลังยังดอกยังเหลือๆนะครับ ดอกยังเหลือๆครับ ยาง Pirelli Debo Supercorsa ครับ Supercorsa นะครับ ด้านหลังเบอร์ ด้านหลังรู้สึกจะเป็นเบอร์ร้อยแปดสิบนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นโซ่นะครับ พวกโซ่แต่งโซ่ใหม่นะครับ นี่ก็มีพวกกันล้ม อาร์ เอ็น จี มี quickshifter จากโรงงานนะครับ แล้วก็เป็นโช้คนะครับ สวยงามมากครับ โช้คเดิมโรงงาน ด้านนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับ สภาพโดยรวมก็สวยงามครับ กุญแจมีให้หนึ่งดอกนะครับ ดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลครับ ไมล์แท้นะครับคันนี้ ชุดสีก็อาจจะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นประกับของ เจ พี นะครับ ประกับตัว off run แล้วก็ตัว start นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ off run อ๋อ แล้วก็จะมีไฟ ไฟด้านหน้านะครับ ไฟตาแมว ไฟเลี้ยวด้านหน้าแต่ง แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ โหมดปรับได้ปกตินะครับ โหมด Rake Sport Race นะครับ ปรับได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆ วันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับ เดี๋ยวต้องรีบถ่ายแล้วต้องรีบกลับร้าน ก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ขี่ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมกัน แต่ก็ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังอีกรอบนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรีวิว เอส พัน ต่อนะครับ อันนี้ให้ชมกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ